ดักจับแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นสน.ทองหล่อนะครับนะ นี่ครับ กวาดหากันแบบนี้เลยนี่ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูการโยกย้ายนะครับแต่เราจะให้เห็นกัน ในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดัก นี่เขาเรียกว่าดักไหม อืม มันเป็นยุทธวิธีนะครับนะมันเป็นยุทธวิธีของ ตำรวจจราจรนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์ ที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกแปดเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับ รถที่ไม่ ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับนะจะโดนกัน อืม นี่ครับชั่วโมงที่ณตอนนี้นะครับกำลังโยกย้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานอยู่นะครับท่านผู้ชมอืม นี่เห็นไหมนี่จะเป็นสน.ทองหล่อนะครับแยกเกษมราษฎร์นะครับนะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะครับสังเกตการการทำงานการยืนดักนะครับนะ นึกว่าบทหมดหมดยุคไปแล้วนะครับนะแต่ยังไม่ได้หมดยุคนะครับท่านผู้ชม อืมยังอยู่ลักษณะกันแบบนี้อยู่นะครับ อืมรถคันนี้ก็ไม่นะครับติดแผ่นป้ายทะเบียนอืม ให้ทุกคนดูนะครับ นี่จะเป็นป้อมนะครับสัญญาณจราจรของสน.ทองหล่อเลยเออ ฝั่งนู้นก็น่าจะมีนะครับทุกคนเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับเสียไปด่าที่ตำรวจนะครับวันนี้ ได้มานะครับมาชมนะครับ นี่ครับ แยกเกษมราษฎร์ ถนนเกษมราษฎร์นะครับหรือแยกเกษมราษฎร์แล้วกันจุดนี้ตรงไปจะออกไปทาง นู่นเลยนะครับ เห็นไหมทางนู้นก็มีนะครับนะ ทางนู้นก็ยืนดักนะครับนะนี่ทางนู้นก็มีการดัก ดักจับครับนะ นู่น ผู้คนเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แต่ส่วนมากนะครับท่านผู้ชม นี่ รถที่ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนเขาก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเห็นครั้งหนึ่งแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ตำรวจเขาก็จะตรวจนะครับนะ ตรวจจับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มา รณรงค์นะครับในแยกนี้จุดนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้ลงไปอะไรไปถามอะไรหรอกครับให้เห็นกันเลย นี่ครับ ตำรวจเขาก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะตรวจสอบว่ารถเนี่ยรถของท่านนี่มี อ่า มีใบประกอบอะไรบ้างนะครับสำเนาคู่มือรถนะครับทะเบียนจดหรือไม่อืม ให้ดูกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ นายตำรวจนายระดับใหญ่นะครับที่มีการโยกย้ายนะครับนะตำแหน่งวันนี้ผมก็ประเดิมเลยนะครับถือว่าประเดิมเลยในการโยกย้ายครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นอันวิหมายที่ดี นู่นเลยครับท่านผู้ชม นู่น ฝั่งนู้นนะครับนะ ก็ต้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผบตรนะครับนะท่านอาจจะเข้ามาดูผมก็ได้นะครับเรื่องนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับอืม มาชมนะครับ จุดยืนดักนะครับนะดัก หาความผิดซึ่งหน้านะครับตรวจติดไฟแดงนี่ถ้าคุณไม่พร้อมไม่ได้นะแต่เขาก็ไม่ได้เอาทุกอย่างนะผมสังเกตดูมีรถที่ก่อนหน้านี้มีรถจักรยานยนต์แบบ เขาขับมาโดยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเขาก็เขาไม่ได้เอาทุกอย่างนะอันนี้เห็นอยู่นะครับ อืมเขาจะตรวจนะครับ อืม นะ อย่าลืมนะครับนะ